สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊ชงชอบเล่าชอบไลฟ์นะคะ วันนี้เรามาตั้งยางกันค่ะทุกคนนี่ยางนะคะ เราได้ขนเอามาลงตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะตั้งยางนะคะ อันนี้เนี่ยอันนี้เห็นไหมเราเพิ่งเอามาลงเนาะ เราเพิ่งขนมาจากแถวแล้วเอามาลงนะคะ นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นพันสามเก้าศูนย์สี่จ้า แล้วก็จะทำการตั้งแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะนี่นะคะตาสวยๆนะคะ สามเก้าศูนย์สี่จ้าตาสวยๆเลยเห็นไหมคะ นี่นะคะรากก็ดีด้วยนะคะ นี่เราก็เริ่มตั้งกันนะคะ ทุกคนตั้งมาจากนู่นเนาะ เมื่อวานนี้ที่เราเอามาลงนะคะ ก็จะเป็น ประมาณ เจ็ดพัน นะคะ เจ็ดพัน ถุงเนาะแล้วเราก็ เอามาตั้งนะคะ ในวันนี้เนาะเราลงอย่างเดียวนะคะ เมื่อวานนี้ก็จะ เอามาลงไว้นะคะ ตอนเอาลงเนาะเราก็จะ ใช้คนเยอะเนาะแต่เวลาที่เราตั้งเราก็จะใช้คนน้อยหน่อยสำหรับคนที่ตั้ง คล่องแล้วเป็นแล้วอะไรเงี้ยเราก็จะตั้งนะคะ แต่ คนที่ชุดที่ลงเมื่อวานนี้เราไม่ได้เอามาเนาะ มาเป็นบางคนอ่า นี่นะคะเราก็จะเตรียมตั้งทั้งหมดเลยเราจะหันหน้า ตายางนะคะตายางแบบนี้อืม ไปทางทิศตะวันออกนะคะ ทั้งสองแถวเลย แบบนี้นะคะหันไปทางทิศตะวันออกแบบนี้อันนี้ก็คือทางทิศตะวันออกนะคะนี่ มันจะทำให้ต้นยางนะคะเวลาที่งอกออกมามันจะชูขึ้นนะคะ เราจะหันไปตามแถว แต่ถ้าเราหันมา ข้างแถวแบบนี้นะคะ มันจะทำให้ต้นยางแบะลงนะคะอันนี้ก็จะทำให้ต้นยางไม่สวย อันนี้ก็คือเคล็ดลับนะคะเวลาที่เราตั้งยางเนาะ มัน สำหรับที่ว่า เวลาที่เราตั้งยางตามแถว ต้นยางที่มันติดกันแบบนี้นะคะมันก็จะทำให้ เชิดนะคะต้นยางเชิดขึ้นนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เวลาที่เขางอกนะคะ ต้นยางจะดันนะคะงอกออกมาเนาะ ต้นยางตอยางแบบเนี้ย มันจะดันต้นตายางที่งอกนะคะให้ดันให้ตรงขึ้นนะคะ แบบนี้เลยนะคะแบบนี้เขาถึงว่า ให้หันหน้าไปทางเดียวกันนะคะ